ครับสวัสดีครับก็มาพบกับผมนะครับณอ่วมมงคลอุดมศรีวันนี้ก็จะมาเป็นพรีวิวลำโพง KRIX จากประเทศออสเตรเลียนะครับ Esoteric Altum ซึ่งจริงๆแล้ว KRIX เนี่ยเขาเชี่ยวชาญในการทำลำโพงทางด้าน home theater เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ home theater ของเขาเนี่ยมีหลากหลายรุ่นมากมีทั้งประเภทแบบที่รุ่นใหญ่รุ่นเล็กเลยฝังผนังติดเป็น horn แต่ว่ามีอยู่รุ่นนี้รุ่นเดียวละครับที่เป็นรุ่นพิเศษ ที่เขาทำออกแบบมาสำหรับการฟังเพลงโดยเฉพาะในบ้านเป็น2 Channel นะครับ เป็น Bookshelf ด้วย ถือว่า Esoteric Altum เนี่ยเป็นรุ่นพิเศษพิเศษที่สุดจริงๆสำหรับเอา KRIX ที่มาเพื่อการฟังเพลงโดยเฉพาะ ความพิเศษของเจ้า Esoteric Altum เนี่ย ก็ลองดูสิครับที่ปาก horn คือ KRIX เนี่ยผมคุยกับวิศวกรของเขาเนี่ยนะครับโดเวลเนี่ย เขาบอกว่าเขาเนี่ย คืออาจจะดูปาก horn เนี่ยมันจะเหมือนกับหลาย ๆ แบรนด์นะครับที่เราคุยกันตอนที่เขามาเยือนเนี่ยหลาย ๆ แบรนด์ที่ทางอเมริกา แต่ของเขาบอกว่าของเขาเนี่ยแม้จะ shape หรือรูปร่างของปาก horn เนี่ยมันจะมีองศาที่แบบนั้น แต่ว่ารูปลักษณ์ของ horn ของเขาเนี่ยมันแตกต่าง นอกจากแตกต่างกันที่ องศาการเข้ารูปการ shape อะไรของเขาเนี่ยวัสดุที่เขาใช้ใน horn เนี่ยยังเป็นวัสดุที่เขาพิเศษอีกด้วยซ้ำคือไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็เอาขึ้นมาทำเขาก็มีการวิเคราะห์วิจัยปาก horn เนี่ยเอามานานมาก จนกระทั่งเขาบอกได้เลยเขาระบุได้เลยว่าปาก horn ของเขาเนี่ย resonance ต่ำมากนะครับแทบจะไม่มี resonance เลย แล้วยิ่งมาเป็น รุ่นที่เป็น Esoteric Altum เนี่ยซึ่งเป็นรุ่นสำหรับการฟังเพลงเนี่ยซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าการฟังเพลงเนี่ยเราต้องการ detail นะครับต้องการความละเอียดอ่อนต้องการความ ละเมียดละไมของเสียง แล้วก็มีคุณลักษณ์ของการใช้งานในบ้านที่ไม่เหมือนกับลำโพง home theater เพราะฉะนั้นเขาเลยออกแบบเจ้า shape ของรูปลักษณ์ของปาก horn ที่อยู่ใน Esoteric Altum เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับเป็นวงรีด้วย เป็นวงรีแล้วก็มีองศาที่แตกต่าง แล้วผมคุยไปถึงขนาดที่ว่าเมื่อเขาติดตั้งตัวเต้าวูฟเฟอร์ที่อยู่ด้านล่างเนี่ย midrange woofer เนี่ยที่ขนาด600 6 165 มิลเนี่ย เขาคำนวณกันไว้ด้วยซ้ำว่าองศาของการกระจายตัวของเจ้า midrange woofer ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยจะไม่ขึ้นมาตีรวนกับเจ้า ปาก horn นะครับคือเขาคำนวณลึกซึ้งมากเท่าที่คุยเนี่ยจุดพิเศษที่สำคัญของเจ้า กรวย ที่เป็น 165 มิลที่เป็น mid range woofer เนี่ยนะครับก็คือว่าเป็นลักษณะที่เป็นเขาเรียกอะไรเส้นใยธรรมชาตินะครับเป็นลักษณะมีเยื่อไม้มีอะไรต่างๆที่เป็น composite ผสมเข้าไปทำให้เขาคุยได้เลยว่าเจ้ากรวยตัวนี้เป็นลักษณะของกรวยธรรมชาติ มีวัสดุ การคงตัวมีค่าต่างๆสัมพัทธ์ต่างๆ ที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด เมื่อมารวมกับตัวปาก horn นะครับ ซึ่งเจ้าตัว horn เนี่ยก็จะมี tweeter นี่ก็เป็นรุ่น Revelator รุ่นสูงมากนะฮะของ ScanSpeak ซึ่งถ้าเราเห็นใน tweeter ในลำโพงแพงๆ ก็จะมี tweeter ตัวนี้ใช้งานอยู่ ซึ่งบางท่านนะครับ อย่างโดยเฉพาะของผมเนี่ยผมก็เรียกว่าเป็นรุ่นจูแมว ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัว phase plug เป็นแหลมๆยื่นออกมา ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละครับที่เป็นคุณลักษณะที่ทำให้การตอบสนองของ คลื่นความถี่สูงเนี่ยมันมีความราบเรียบไม่ตีรวนไม่หักล้างไม่มีการแปรผันทางข้างเฟส ทำให้เสียงแหลมเนี่ยนอกจากจะไปได้สูงมากถึง 40K แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะให้ detail ต่างๆ เพราะว่ามันคงตัวได้ เมื่อคงตัวได้ detail ต่างๆ มันก็เลยชัด นะครับ ชัดแล้วก็มีมุมกระจายเสียงที่กว้างด้วยการอาศัยปาก horn เป็นตัว dispersion นะครับ เป็นลักษณะของ waveguide นั่นเอง อย่างที่บอกนะครับว่าในส่วนของเจ้า กรวยเนี่ย มีการพัฒนาในส่วนที่เป็น นอกจากปาก horn แล้วเนี่ยเขาจะมีส่วนที่เป็น throat นะครับ ซึ่งเราเรียกกันว่า waveguide เนี่ยซึ่งจะ อยู่ติดกับตัว โดมของโดมจูแมวของตัว tweeter นะครับทำให้มีการรวบรวม เสียง ของ tweeter เนี่ยให้พุ่งกระจายออกมาเป็นลำอย่างสอดคล้องต้องกัน นะครับ ซึ่งถ้าเราดู tweeter ทั่วๆไปเนี่ยที่เป็นโดมหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็มักจะ อย่างบางท่านก็ทราบว่ามันจะมีมุม ที่เป็นความเพี้ยนเนี่ยอยู่ด้านบนด้านยอดที่เป็นโดม แต่พอเราเป็นจูแมวปุ๊บไอ้ตรงที่ยอดโดมเนี่ยมันถูกแทนที่ด้วย phase plug เพราะฉะนั้นความผิดเพี้ยนหรือ distortion ตรงนี้มันก็เลยมลายหายสูญไปทำให้เราได้ฟังเสียงสูงที่ละเอียดอ่อนมาก KRIX เนี่ยคุยเลยนะครับว่าเป็น detail ที่ ดีมากๆ มีรายละเอียด แล้วก็ไม่แยงหูนะครับ แม้จะเข้าอยู่กับ horn ตัวตู้ครับ ตัวตู้เนี่ยถ้าเราดูจาก ด้านนอกเราก็จะไม่เห็นว่ามันเป็นส่วนพิเศษ แต่ถ้าเราดูด้านข้างเราจะเห็นว่ามันมี shape ที่ไม่ได้เป็นคู่ด้านขนานนะครับ เป็นกล่องที่ไร้ด้านขนาน แล้วก็ตู้เปิดเป็นระบบตู้เปิด ซึ่งตู้เปิดของเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดา เขาเรียกว่า double flare นะครับ แต่เรามองไม่เห็นหรอก แต่ว่ามองมันเป็นโครงสร้างอยู่ด้านใน แล้วก็มีท่อเปิดที่ออกแบบมาให้เอียงอยู่ทางด้านหลัง นะครับ เอียงแล้วก็ ขาตั้งเนี่ยก็จะออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ ให้เป็น Integration อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นพอท่อที่มันเอียงเนี่ยมันก็จะ คลื่นเสียงก็จะลงมาแล้วก็กระทบกับตัวขาตั้ง แล้วก็กระจายออกด้วยมุมด้วยองศาด้วยทิศทางที่เขาคำนวณมาอย่างยอดเยี่ยมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น Esoteric Altum เนี่ยจึงเป็นตัวที่KRIX เนี่ยภาคภูมิใจมาก แล้วก็เป็นตัวที่ยังไม่มีตัวไหน ที่KRIX พัฒนาขึ้นมาแทนที่ Esoteric Altum เลยแม้จะเป็นเวลานานแล้ว ทีนี้ในส่วนของสเปคก็ดูนะครับว่า Response เนี่ย4ลงไปถึง 40 เฮิร์ตซ์ขึ้นไปเนี่ย 40 k Hz อย่างที่บอกนะครับ ความไวอยู่ที่ 89 dB ความไวของเสียง sensitivity เนี่ยนะครับ 89 dB impedance อันนี้พิเศษหน่อย 4 โอห์ม เพราะฉะนั้นถ้าได้แอมที่ขับหรือเป็นแอมหลอดเนี่ย แล้วเราขับที่ 4 โอห์ม เราต่อขั้วเนี่ยที่ 4 โอห์ม เราจะได้คุณสมบัติของเสียงที่ดีเยี่ยมที่สอดคล้องต้องไปตรงมากับตัวลำโพงนะอย่างที่ผมต่อกับตัว LM 845 IA เนี่ย อันเนี้ยเราต่อที่ 4 โอห์ม เราก็ได้ฟังรายละเอียดที่ผมอัดเป็นคลิปคร่าวๆเนี่ยหรืออัดทางของ What Hi-Fi อัดไปเนี่ยก็เป็นคลิปที่น่าฟังมากที่ให้รายละเอียดและน่าทึ่งมากสำหรับเสียงของเจ้า Esoteric Altum จุดพิเศษของวูฟเฟอร์ที่นอกจากจะเป็นเยื่อใยธรรมชาติ เยื่อเส้นใยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับ voice coil ของเขาเนี่ยยังใหญ่เป็นพิเศษนะครับ ถึงขนาด ใหญ่ถึงขนาด 38 มิลเลยด้วยกัน เป็น voice coil ที่ มีจุดเด่นเป็นมอเตอร์นะครับ มีแม่เหล็กที่เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนเนี่ย เป็นมอเตอร์เป็นแม่เหล็กที่เป็นส่วนผสมระหว่างนีโอไดเมียมโบรอน แล้วก็ไอออน นะครับ เป็น 3 ชนิดวัสดุเหมือนกันผสมกันที่เป็นแม่เหล็กขับเคลื่อนตัว woofer midrange ซึ่งตัว tweeter เนี่ยที่เป็น revelator เนี่ยก็จะมีขนาด 26มิลลิเมตรนะครับ 26มิลลิเมตรแต่ว่าก็เป็น tweeter ที่ใช้แม่เหล็กโครงสร้างแบบเดียวกัน นี่แหละครับเป็นจุดที่ไงดีเป็น สอดคล้องต้องกันแล้วกัน ระหว่างการทำงานระหว่าง midrange woofer กับตัว tweeter นะครับ น้ำหนักของตัวตู้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 11 กิโลกรัม นี่แหละครับ เป็นตัวที่พิเศษที่อยากจะยังไงดี ถ้าคิดถึง KRIX ก็อาจจะคิดไปถึง home theater แต่ถ้าเป็น Esoteric Altum นี่คือสุดยอดของลำโพงฟังเพลง2 Channel จาก KRIX ขอฝากไว้ใน อ้อมใจของทุกท่านที่จะพิจารณาลองฟังดูด้วยกันแล้วกันนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ